หอมแก้มไอ้ได้บ่ กะอายคนเนาะไผสิกาปานอัน เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้ น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น อายสิหอมข้ามวันข้ามคืนเดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่ อายคนตำต้อยได้คบกับเจ้าบ่ย่านความตาย จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องก็ฮักอายยอมตายนำพี่ อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี อายเว้าจากใจ อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลวัดฮักไผเว้าไม่เดียวนี้ ตั้งใจฟังเด้ออายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี เงียบเข้ามาน้องมีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเลวตา นี่คือเส้นทางไป จุดผ่อนปลนบ้านช่องเม็กนะครับ ท่านนายกของเราท่านวรพลแก้มคุณทศนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ ได้พาเราไปเยี่ยมชม ด่านจุดผ่อนปลนนะครับผมด่านช่องเม็กอำเภอ ศรีนครินทร์หรือเปล่าไม่2ไม่8นะครับผมจังหวัดอุบลราชธานี คอยน้องที่ช่องเม็ก เรากำลังข้ามแม่น้ำมูล ที่เห็นทางฝั่งซ้ายคือเขื่อนปากมูลนะครับ
ไอ้น้องชายคนเนี้ย หน้าตาเหมือนแฟนพี่เลย โทษใจเจอผมกลัวนะ
<laughs>
มีเบียร์ด้วยเหรอ
เอา เหมือนพิมพิกาเงี้ยพิมพิกามาตามมันเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
<laughs>
มีเบียร์ด้วยเห็นไหมเนี่ยพกเบียร์ด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย
พกเบียร์มาด้วยเหรอ
พกเบียร์มาด้วย
พกเบียร์มาด้วยเหรอเนี่ยผมมาแค่นี้ก็พกเบียร์มาด้วย
เหมือนพิมพิกาเลยโอ้
เออ ที่ หนูของเรานะเกือบไปกอดเอาคนขับสามล้อเลยเนี่ยหน้าตาอย่างกับพิมพิกาเลย โอ้ผมห้ามทันนะห้ามไม่ทันจะไปกอดคนขับสามล้อแล้ว เขาใช้เวลานานไหมพี่ โอเคโอเค
นี่เหรอ
อ๋อไปกลับด้วยเหรอ ไปกลับเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาจะไปกลับ เขาต้องใส่เอกสารไหมพี่
ไม่เอาบัตรไปยื่นเลยจ้ะ
ตรงไหนเอ่ย
นี่แหละค่ะ
โอเคพี่ โอเค
ค่ามอเตอร์ไซค์
จ้า แล้วกัปตันเขาหู
เรียบร้อยแล้วเดินทางได้
บ้านเลขที่ 5/2 หมู่บ้าน
แหว
ชาลีน่า
ข้ามฝั่งแล้วจ้า
บางแสน
เขาไม่ให้ข้าม เดี๋ยวเราก็คุยธุรกิจที่นี่ก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราไปมาที่
เราถ่ายรูปได้แต่เราเล่นเฟซไม่ได้ใช่ไหม
ได้
ได้
ถ่ายรูปได้
ขอให้มีเน็ตใช่ไหม
ถ่ายรูปได้
ตอนนี้เรากำลังข้ามฟากนะครับผมจะไปฝั่งสปป.ลาวนะครับผม
ไปแล้ว เข้าลาวเลยจ้า
แล้วมันหมด2 วันได้แค่2 วัน ถ้าหมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่
ซื้อบัตรเติมเงินเติมก็รับ ซื้อบัตรเติมเงินแค่20 บาท
ได้5อะไร5กิกโอเค ทำอะไรนะกิกเนี่ย
แล้วน้องนอนนี่เหรอ อยู่ทางฝั่งนี้หรือฝั่ง
ไม่ต้องไปผ่านมุ้งลวดไง เฮ้ย ก็แค่ข้ามถนนเนี่ย
แค่ข้ามถนนแล้วทำไมต้องมุดอุโมงค์ด้วย
ข้ามถนนมานี่ตรงนี้ก็
คือว่าต้องผ่านอย่างนี้ใช่ไหม
มาแล้วจ้า
ทางรถ
มาแล้วจ้า
ไปแล้วค่ะ
อ้าวนี่นะถึงแล้วนี่นะนี่เขตนะเนี่ยเหล็ก
นะข้ามประเทศแล้วว้าว จ้าโอ้ประเทศลาวมาแล้ว
อันนี้คือลาวใต้หรือลาวอะไร
เราใต้ครับน่าจะใต้แล้วเนาะ
มีแค่นี้กลับเถอะ เที่ยวลาวแล้วข้ามแล้ว
อันนี้ลาว
อันนี้ข้ามเหยียบแผ่นดิน
โอ้ลังนิ่มอันละแสนเหรอ
ถ่ายได้แน่นะไม่ใช่โดนจับนะ เพราะว่าผมเห็นเขายูทูบเบอร์บอกว่าโดนจับกันไปถ่ายในสถานที่ราชการเขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกอย่างนี้
ถ่ายไม่ได้แต่ห้ามถ่ายออกข้างนอกห้ามไปเข้าไปถ่ายข้างใน
ไม่เฉพาะตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายถ้าออกไปนอก
ก็ถึงว่าพอแล้วแค่นี้